กล้องนะครับบันทึกหน้าหลังนะครับ และสะท้อนนะครับ กล้องหลังด้วยภาพแบบ 180 องศานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่มี ความคมชัดถึง 2K นะครับ แล้วก็มิติของตัวจอนะครับ ตัวนี้เป็น 70 ไมล์และมีให้เลือกได้ในหลายรุ่นนะครับเนี่ยฮะปรับพับจอได้นะครับ ตามความต้องการจะเล่นเป็นจอหน้าอย่างเดียว กล้องหน้าอย่างเดียวกล้องหลัง หรือว่าจะเป็นแบบกล้องคู่ก็ได้นะครับ มีตั้งแต่ดีๆไปนะครับ 70 ไมล์นะครับ HP นะครับ แล้วก็สามารถเลือกรุ่นต่างๆ ได้เลยในตรงรุ่นนะครับ อย่างเช่น Denza D9 นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตัวของกล้องที่มีความคมชัดมองภาพข้างหลังนะครับ แบบพาโนรามา 180 องศาแบบนี้เลยนะครับ ปรับขึ้นตำแหน่งขึ้นลงได้ด้วยนะครับ นี่เลย การทำงานครบสมบูรณ์แบบด้วยภาพคมชัด อยากติดกล้องแบบนี้ความคมชัดแบบนี้นะครับ เห็นภาพชัดๆแบบนี้ก็ TJ-CLUBแต่งรถนะครับ นี่เป็นรีวิวที่รีวิวกันให้บ่อยๆนะครับ ในการมองของภาพกล้องต่างๆนะครับ เป็นเหมือนกับตาดวงที่ 3 ที่ในการขับขี่เพิ่มความปลอดภัย ในตัวของกล้องบันทึกหน้าหลังนะแบบสมบูรณ์แบบนะครับ TJ-CLUBแต่งรถนะครับ 090-954-6999 นะครับ ร้าน TJ มีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เลื่อนสไลด์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนสไลด์ให้ลูกค้าดูหน่อยนี่เลย อยากขึ้นปรับตำแหน่งสูงต่ำได้หมดนะครับ ก็เพียงติดกล้องบันทึกหน้าหลังแบบนี้ แล้วก็สามารถเลื่อนสไลด์เป็นกล้องแถว3เหมาะมากสำหรับรถตู้ มาเจตี้เอาพาดเวลไฟแวะมาครับ ติดแบบนี้ความปลอดภัยไปเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ